สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็อยู่ในแบบ Grow a Garden นั่นเองนะครับผมในวันนี้ก็อย่างเดิมนะครับผมเนี่ยสายฟรีแบบเรานะครับผมเนี่ยก็ต้องมานั่งรออ่าร้านค้าของ ราชินีผึ้งนะครับผมนะฮะมารีนะครับแล้วก็นี่ฮะนี่คือเขาเรียกอะไรมีผลของ ดี วาย มาขายแล้วนะครับผลไฮนะครับผมทุกคนเดี๋ยวให้ดูนี่ฮะนี่ครับผมมาขายแล้วนะฮะนี่คือ ไอ ดี หลักผมซื้อไปแล้วนะอันนี้คือผมเอา ไอ ดี รองผมเข้ามาดูเฉยๆนะครับผมนะก็คือผมเอามาให้ดูว่ามันมีขายจริงๆนะครับผมทุกคนดูดินี่มาขายแล้วนะสี่สิบน้ำผึ้งนะครับนะอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับนะตอนนี้เป็นเวลาของ บ่ายเอ้ยบ่ายสองนะครับบ่ายสองครึ่งนะครับจะหมดบ่ายสามนั่นเองนะครับผมนะก็ไม่รู้จะทันลงคลิปหรือเปล่านะครับใครที่เล่นช่วงนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะแต่ว่าบางคนที่แบบเล่นช่วงนี้นะฮะบางคนบอกว่าพี่ทำไมผมไม่เจอว่าพี่อะไรอย่างงี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะเพราะว่า อันนี้ก็เป็นอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับอันนี้คืออีก ไอ ดี นึงในในโทรศัพท์ผมนั่นเองนะครับผมนะคือแบบผมก็งงเหมือนกันนะเดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นในโทรศัพท์ผมนะ ผมก็งงเหมือนกันอันนี้ก็เป็น ไอ ดี ไก่ผมเหมือนกันนะครับผมนะผมก็พาทุกคนมาดูให้เห็นไหม คือมันก็ไม่มีขายอะ ไอ ดี นี้คือแต่ละคนนะครับผมนะคือ มันไม่มีขายนะครับผมนะมันแล้วมันจะสุ่มคนอีกทีผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำเพื่ออะไรนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาง่ายผมจะสรุปให้ง่ายๆนะครับก็คือบางคนได้บางคนไม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับผมนะเออก็ผมไม่รู้ว่ามันทำไปทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมขอดูนะดูแพ็คดิแพ็ค ไอ ดี นี่มีสองอันนะ เดี๋ยวดูอีก ไอ ดี นึงดิอีก ไอ ดี นึงมีมีสองอันปะ เนี่ยคือผมก็งงเหมือนกัน <laughs> ซึ่ง ไอ ดี อันนี้เป็น ไอ ดี ไก่สองอันเลยนะครับผมนะสองสอง ไอ ดี เลยครับ นี่มีสองอันเหมือนกันบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีผมก็งงเหมือนกันน่าจะบั๊กหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูใน ไอ ดี หลักผมก่อนเลยดีกว่านะครับว่าผลนี้นะฮะราคามันจะแพงแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน โอเคตอนนี้ก็อยู่ใน ไอ ดี หลักของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าผลนี้นะครับนะมันจะราคาแพงแค่ไหนนะครับผมนะโอเคผมจะทำการปลูกหลังสวนผม <laughs> สวนผมอาจจะดูรกนิดนึงนะครับไม่นิดละอย่างรกเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกัน ผมจะทำการเอ้ยผมลืมน่าจะปักสปริงเกอร์มันทันไหมทุกคนผมอยากจะรู้ว่าถ้าเราแบบ ปลูกไปก่อนแล้วก็ค่อยปักสปริงเกอร์มันจะทันไหม เฮ้ยต้นมันโตเร็วมากเลยเฮ้ยต้นใหญ่มากเลยเนี่ย มันต้นมันเป็นแบบไหนผมยังไม่เคยเห็นเลยทุกคนโอเค รดน้ำอะรดน้ำ โตเร็วโตเร็วเร็ว โอ้ ต้นแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวดูสิ โตยัง ยังไม่โตฮะ มันเหมือนเป็นต้นที่แบบมันมีรังผึ้งอ่ะผมไม่แน่ใจว่าต้นมัน ในชีวิตจริงมันชื่ออะไรฮะหรือมันเป็นต้นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ โอเคโตเรียบร้อยนะครับผมนะฮะผลระดับ A D Y นะครับผมนะฮะก็ค่อนข้างที่จะน่าจะแพงนะน่าจะไม่ผิดหวังหรือเปล่าฮะโอเคเดี๋ยวมารอ มันออกลูกกันดีกว่านะฮะทุกคน โอเคนะฮะตอนนี้ก็ออกผลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราไปดูกันดีกว่านะว่าราคามันจะแพงว่าทำไมเป็นลูกเล็กนิดเดียวเองอะดูดิ เออลูกเล็กมากอะมันเป็นแบบมันคือต้นอะไรในชีวิตจริงฮะใครรู้บ้าง เออมันเหมือนเป็นรังแตนหนึ่งก็ไม่รู้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราผมจะลองเก็บดูแล้วดูเช็คราคาของมันนะฮะว่าราคามันเท่าไหร่หกกิโลนะฮะแบบไม่ติดอะไรเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ว่าราคาจะเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่เอ่ยหกพัน เดี๋ยว <laughs> ทำไมมันถูกจังอะ เอ้ยเดี๋ยวผมขายของทั้งหมดในกระเป๋าโอ้โห ไม่เป็นไรฮะ ทำไมมันดูถูกจังอะทุกคนดูดิ มันถูกถูกจริงนะเนี่ยมันมีลูกใหญ่กว่านี้ไหมผมว่าน่าจะมีลูกใหญ่กว่านี้นะ มันดูลูกเล็กมากเลย อืม Hive Fruit นี่นี่ลูกเก้าโลหุ้ยใหญ่อยู่ปะเก้าโลฮะไปดูกันดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่ถึงหมื่นปะเนี่ยรู้สึกมันมันถูกมากเลยอะเอาจริงๆไหม หมื่นเดียว <laughs> ถูกมากอะ โอ้หกพันน่าจะเป็นแบบแค่ต้น limited เฉยๆป่ะทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันนะโอเคก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ถือว่าขอลาไปก่อนกันละกันนะครับแล้วก็ยังได้เห็นมันมีแค่นี้แหละทุกคนไม่มีอะไรมากละ <laughs> โอ้โห ร้องจริงเพราะว่ามันถือว่าเป็นผลเออถือว่าเป็นต้นแรก็แล้วกันนะต้นแรแบบสำหรับอีเวนต์นะครับผมนะก็มาซื้อกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้บายผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย